สวัสดีค่ะ ก็พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดนะคะ ประจำวันที่ 24 เมษายนนะคะ ก็ถึงวันศุกร์กันแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าดัชนีเมื่อวานนี้เนี่ยก็ค่อนข้างแย่ทีเดียวเลยนะคะคือช่วงเช้ายังดีอยู่ แต่ว่าตอนบ่ายเนี่ยไหลลงตลอด แล้วก็ถ้าดูจากกราฟ 60 นาทีที่ตีเส้นให้ดูเนี่ยจะเห็นการทำ high และ low ที่ต่ำลงนะคะทำให้ภาพเนี่ย มองเป็น downtrend นะคะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่า Modified Stochastic เนี่ยจะลงมายังแนวรับเดิมนะคะทำให้มีโอกาสที่จะ rebound ได้ แต่เนื่องจากภาพรวมที่เป็น downtrend เนี่ยนะคะ ก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นแค่การดีดตัวสั้นๆ เพื่อลงต่อนะคะ เราก็เลยแนะนำขึ้นขายนะคะ จุดที่เป็นแนวต้านก็คือเส้น trend line บริเวณ 1,555 ถึง 1,560 จุด ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะในทางตรงกันข้ามถ้าลงมาที่ แนวรับนะคะ ซึ่งมอประเมินไว้ที่ 1540 กับ 1530 จุดเนี่ยแนะนำให้รอดูสัญญาณที่ชัดเจนก่อนที่จะกลับเข้าลงทุนนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว TLUXE นะคะ ตัวนี้ก็เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวที่ชัดเจนขึ้นจากเครื่องมือนะคะ ก็คือให้สัญญาณบวกต่อเนื่องจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะคะ volume เมื่อวานก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างหนาแน่นนะคะ คาดว่าจะกลับมายืนบน EMA 75 วันนะคะ ซึ่งตามภาพจะเห็นเป็นแนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญนะคะลำดับสุดท้ายได้นะคะ แนวต้านจะอยู่ที่ 7.40 บาท ถัดไปคือ 8 บาทนะคะ แล้วก็รับอยู่ที่ 6.65 บาท cut loss ที่ 6.50 บาท ถัดมาเป็น CCET นะคะ CCET เนี่ยหลังจากกลับสู่ขาขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยรอบนี้ก็ถือว่าลงมาลึกพอสมควรนะคะ โดยที่ลงมายืนที่ EMA 75 ได้ 2-3 วันแล้วนะคะสามารถทรงตัวได้ก็ดูแล้วไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยเริ่มที่จะชะลอการปรับตัวลงนะคะ มีโอกาสที่จะลุ้น rebound กลับไปยังแนวต้าน 3.84 บาทถึง 3.90 บาท รับที่ 3.68 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 3.62 บาทนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นตัว NUSA นะคะ NUSA สิริเนี่ยจะมี EMA 25 วันนะคะ กดราคามานาน แต่ว่าตอนนี้เราเห็นแนวโน้มที่จะดีดตัวทะลุแนวต้านนี้ได้นะคะ ตามสัญญาณจากเครื่องมือที่ให้น้ำหนักในทางบวก พร้อมกับ volume เมื่อวานที่เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวนะคะ แนวรับของ NUSA จะอยู่ที่ 91 สตางค์ แนวต้านแรกนะคะ 96 ถัดไป 99 นะคะสตางค์นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 89 สตางค์ค่ะ วันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ